สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การนำของนางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน สรุปงบประมาณการเบิกจ่าย ประจำเดือนธันวาคม 2566 คิดเป็น 30% งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน จัดโครงการเพศวิถีศึกษาสำหรับนักศึกษาสกร.อำเภอดอนจาน ณ ศาลาประชาคมบ้านโนนหนามแท่ง ตำบลนาจำปา วันที่ 15 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยี และสื่อออนไลน์ ณ สกร.ตำบลดอนจาน วันที่ 22 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน จัดโครงการสกร.ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ณ วัดวิเศษชัยศรี ตำบลดอนจาน งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 8 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน จัดโครงการทักษะพัฒนาชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ ณ ศาลากลางบ้าน บ้านนาเหนือ หมู่ 6 ตำบลม่วงนา งานการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและประชาสัมพันธ์หนังสือเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ฉบับดิจิทัล วันที่ 8 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมกับห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรมแนะนำหนังสือที่น่าสนใจ หนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย เข็มกลัดจากผ้า ณ ศาลากลางบ้าน บ้านนาเหนือ หมู่ที่ 6 ตำบลม่วงนา วันที่ 14 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมกับห้องสมุดประชาชน ร่วมงานโครงการอำเภอดอนจาน บำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการ ครั้งที่ 3 2566 ณ วัดหัวคูดินประชาอุทิศ หมู่ 5 ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน วันที่ 20 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมกับห้องสมุดประชาชน ร่วมงานโครงการอำเภอดอนจาน บำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการ ครั้งที่ 4 2566 ณ วัดสะอาดชัยศรี หมู่ที่ 5 ตำบลสะอาดชัยศรี อำเภอดอนจาน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กและเยาวชน ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนจาน งานภาคีเครือข่าย วันที่ 5 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอดอนจาน วันที่ 8 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน มอบนางกาญจนาปรีจำรัส นางสาวทัศนีบงยา และครูสกร.ตำบลดอนจาน ร่วมเป็นเกียรติ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในดอนจานเกม ประจำปีการศึกษา 2566 ณ สนามกีฬาโรงเรียนดอนจานวิทยาคม วันที่ 18 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมแสดงความยินดี และต้อนรับนางสาวสุลาวรรณ อนุวัฒน์พงษ์พันธ์ นายอำเภอดอนจานคนใหม่ ณ ที่ว่าการอำเภอดอนจาน วันที่ 20 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ วัดสะอาดชัยศรี หมู่ที่ 5 ตำบลสะอาดชัยศรี งานตามที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 6 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมศึกษาดูงานในโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และการขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุฉินารายณ์ วันที่ 7 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมบูรพา วันที่ 18 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน จัดกิจกรรมวันดินโลก ประจำปี 2566 ในหัวข้อ ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิต วันที่ 21 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน มอบนางสาวกฤษณา พานจรัส และนางสาวนุจรีศรีบัว ร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Microsoft Teams เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่บุคลากรและหน่วยงานสถานศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันที่ 20 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย สานสัมพันธ์สร้างความสามัคคีเพื่อสุขภาพที่ดีในองค์กร ณ ลานกิจกรรมสกร.อำเภอดอนจาน วันที่ 8 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน เข้าร่วมรับชมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยรับชมการถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานปปช.วันที่ 12 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราช วันที่ 13 14 ธันวาคม สกร.อำเภอดอนจาน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบคลังข้อสอบ เพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลรายวิชาบังคับ เลือกบังคับ เลือกเสรี และแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมบูรพา วันที่ 20 ธันวาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ได้จัดกิจกรรม สคส.ปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน พุทธศักราช 2567 และส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลสาดชัยศรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ